On the ground I lay, motionless in pain. I can see my life flashing before.
การสเนเปอร์รีวิว โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการกันสเนเปอร์รีวิวนะครับ
มืด
วันนี้อยู่กับเกม
เอ
Minecraft กับคุณกันนะครับปึ๊บ
โอ
นะครับเออ
เออ
ดีไม่ต้อง ผมอันนี้สร้างไว้สำหรับ เอ็น พี ซี โดยเฉพาะนะครับ
บ้านเอ็มซี
โอเคครับ อย่างแรกนะครับ คนตัดไม้ผมหาแกะ
โอเค
เอ้ย เอ็น พี ซี เยอะไปแล้ว ไม่น่าเสกเยอะเลย เสกมาเล่นนะอย่าไปสนใจเขาเลยนะครับ เฮ้ย แกะมีสปินเลยเรา อ้าวหายมีสปินละ เฮ้ยได้แกะ เย่ได้แล้ว แบบนี้ แบบนี้พร้อมเลยเนี่ย
อืม <coughs> เอา
โอ้ แกะ
อ่าไงแกะ
เอ้ย แกะสองตัว เอ้ยสามตัว โอ้เยอะเยอะ
รู้สึกแกะแกะมันบักเยอะนะ
มีสปินเลยเรา อีกแล้ว เออแกะละเปอ เสล็ดคอ
เย้
อ่าโหมืดอีกแล้ว
ฮะ ขอไม่ให้ฝนตกก็พอละ
อืมอ่าตามคุณไปเอากุญแจแล้วผมตัดไม้แล้ว
โอเคหาแกะ แกะอู้เจอแกะ เฮ้ยอย่าดี เย้
แย่แย่มาเดียว เราจะเข้าไปพักในบ้านมีซีที่เราสร้างไว้ก่อนหรือว่า เราจะสร้างบ้านเองครับ
อืมแล้วแต่ครับ
แต่นะผมเข้าไปพักกันนะที่เดียวนะครับ
ครับ
จองแล้ว <laughs> ปิดก่อน
อืมเอ้ย
<laughs>
แกะอยู่ไหนหมดเนี่ย
อ่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาเอา
เฮ้ยไก
เข้าไปเลย
มันเข้ากันไปหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โห หลังบ้านเต็ม
อืมเอามาดีอ่ามองหน้าหาเรื่องอ่ะอือหาเรื่องเอ้ยเอ้ยหาเรื่องอ่ะ
โหด เราก็เออเราไม่มีทางเลือกเราไปนอนบนบ้าน เอ็น พี ซี นะ โอ้โหเปิดกันเปิดประตูกันวุ่นเลย
ไม่มีเตียงแล้ว
ตอน เราไม่มีบ้านเราไม่มีบ้านอยู่เราก็ต้อง นอนบนหลังคา
อยู่อาศัย
นอนบนหลังคา เอ็น พี ซี รันทดมากชีวิต ได้ละ
นะครับ
อ่ะผมนอนตรงเนี้ย
มีคนตึ๊ดๆมีคนตึ๊ดๆสกายมา
ช่างครับ
นะครับ
มาครับเราก็รอไปนะครับเฮ้ยมาดิ
ไม่มีที่นอนแล้ว
ไปนอนตรงอื่นไปผมเจอแล้วที่นอน อยากเข้าไปบ้าน เอ็น พี ซี เด็ดขาดมันเป็นเบื่อเลย อ่ะ
มีขนแกะอันเดียวครับ เดี๋ยว เอาไปให้อันหนึ่ง
อืม
<coughs> คงรออีกเช้าเออเจอแกะแล้ว
ไปเลยแก
เย้แกะ
เอ้าใครโทรมาผมเอง แล้วก็ไม่ต้องรับนะครับ
อ่าคุณ เอา
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้
เอาขนแกะมาไอ้แกะ creeper อ้า
<laughs> โอ้เกือบเป็นโก้ขัน
เอ้ย
บ้านนี้สบายมากนะครับเราอยู่บนหลังคาบ้านคนอื่น
เอ้ย creeper เยอะอ้า
โอ้ย
เฮ้ย creeper บนหัวโอ้โห โอ้ยโอ้ย
อืม
ตัวสองตัวโอ้ no no
จะรอดไหมวะ
oh my god เย้หาคนแก่เจอหมดแล้วรีบหนี เฮ้ยทำไมอ๋ออืมอาหารเรือสามวิ่งไม่ได้
เออฉันมาช่วยแล้ว
อ้าดี
โอ้โห
ดี
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
ดี ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
โอ้โหเร็วๆมากันหมดแหละมันมากันแล้ว
เออ
ไม่คิดว่าจะมี skeleton ตามมาด้วย
อะไรเงี้ยมีคนตะวัดตะวัดมาเรารีบนอนแล้วรีบนอนแล้ว นอนแล้ว
เนี่ยเราเป็นชาวเราเป็น สาย เชื้อนักรบนะครับอย่า บุก อย่าโอ้ย skeleton แน่เออ อ่ะแล้ว ชาวนักรบ เย่กระดูก เฮ้ย creeper อู้ไม่ตายเย่ นี่ชาวนักรบแบบนี่ได้อีกแล้ว อาหาร เย้ได้อาหารด้วยกิน
โอ้จะตายอยู่แล้ว
เย้ อู้อาหารโอเคได้เวลานอน
ครับ
ผมมีกระดูกให้แท้ครับคุณจะเอาไหมครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอากระดูก
เอาไป
เอา
อ่ะ
กระดูกยำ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 โอเค
โอเค
เอามาอิ่มละ
น้องเลิกละนอนละ
นอน
อืม อร่อย เช้าวันใหม่
อืม
แต่แป๊บนึงนะผมลืมไดอารี่ไป ลืมไดอารี่
ครับ
ขอเกียนแป๊บนึงนะ
ครับ
จะไปเอาไดอารี่มาจดความมาจดความดี นี่ไดอารี่จดความดี
ทำไงครับ
เออนะครับเวอร์ชันนี้พิมพ์แค่ทับ game mode แล้วก็ไม่ต้องเขียนชื่อเราเขียนแค่หนึ่งหรือศูนย์ก็พอแล้วนะครับอันนี้นะครับเนี่ยง่าย มาวันแรกในไดอารี่ฉันได้เจอ
อืม
creeper นะ ลงน้ำถวายพระพร ไปไปยังไม่ยังไม่ยังไม่คืนแรกนะครับคืนแรกเรายังไม่หมดนะครับ
ครับ ทำไงครับ
โอเครู้สึกว่าต้องไปขุดแร่กันแล้วนะ
อ่ะเขาเก็บกันมา
เก็บไปหมด
เก็บเก็บ เก็บไป
กินข้าวต่อ
กินเลยครับ
อร่อย เอ๊ะเอ็มซี โอ้โหเนื้อหมูสิบสี่อันแรกกับมะละกออันเดียว ไปละบาย หาแอปเปิลกินดีกว่า
นะครับ ครับ โอ้ยสวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยว
ซอมบี้มันหายไปกันหมดเนี่ย
แล้ว โอ้พิกกี้หายไปไหนอ่ะ
หมู
ไม่เจอพิกกี้เลยอ่ะพิกกี้
หมู หมูอยู่ไหน
ชิคเก้น เก้น ชิคเก้นนายอยู่ไหน
เฮ้ยนั่นมัน นั่นมันพิกกี้เย้พิกกี้
เจอ มิสเตอร์ชิคเก้นอยู่ไหน
อ้าวไม่ใช่ นั่นแกะ
เออบอกกำลังจะตายแล้ว
โหแถวนี้มันรวมสมบูรณ์ไปด้วยแกะ
อืมมีแต่แกะเนี่ย
โอ้ดอกไม้
เจริญเติบโตได้ไวมาก
แกะสี่ตัว
แล้ว ผมต้องทิ้งของมัน เพราะจะตายแล้ว
โอ้ย
ขีดอาหารเหลือ หนึ่งอ่ะ
ผมเหลือสาม
หืมมันแรกมาก็จะตายแล้ว
เออตาย โอ้หลุดแบบ ที่ไหนเนี่ย เออเออ โอเคมาใหม่
ถ้าหาอ่า อ๋อ
เออ
ทำไง
เอ๊ะเกิดใหม่ไม่ไม่ห่วงเรื่องอาหารแล้ว
อืม
เราก็ต้องให้เขาเกิดใหม่ด้วยครับ
โอ้
เกิดใหม่ซะ
โอ้โอ้โอ้เออ
<laughs> เกิดใหม่
เกินไป
เห็นไหมครับ เกิดใหม่เลือดเต็มเลยนะครับ
มาเต็มพร้อมอาหารเต็ม
อ่า อัปเกรดบ้านหน่อยนะครับ อัปเกรดบ้าน เอ็น พี ซี ข้างบนหน่อยครับ เพราะเพื่อเราเราเป็นคนดีนะครับ เราต้องอัปเกรดบ้านให้เขานะครับ
อ่าเปิดกล่องไม่ได้ครับแตก
มองหน้าทำไมครับ มาแล้วกดแลกขนมปังสี่อัน
ไม้หายไปหมดเลย
ทำไมดีวะ
เนี่ย
เอาขนมปังมา เอาขนมปัง เอาขนมปังมา เอาขนมปังมา เอ็น พี ซี เอาขนมปังมา เออ
เอ็น พี ซี
เอาขนมปัง เออ เออเอา
เอาเอ้ยของหาย เฮ้ยเอาเอามาจากกล่องแล้วของหาย
ไป อ่า อัปเกรดบ้านหน่อยครับ โอ้ อาหาร โอ้ย แล้ว
อ่ะ
แล้วอยากจะร้องไห้
เดี๋ยวอัปเก็บบ้านเนี่ย
ต้องอัปเกรดบ้านหน่อยนะครับ เราจะได้ เราจะได้ไม่ต้องกลัว creeper skeleton ซอมบี้ตกมาใส่หัวนะครับ
ครับโอ้โห
เอ็น พี ซี มันสบายคนเดียวปะวะ โอ้ เจ็บ
เก็บเกี่ยวมามา
โอ้ โอ้ มีทีวีด้วยเวย
โทษที
มีทีวีด้วยโคตรเบฟเลย
โอ้โห
หมดแล้ว มีไม้ไหมเนี่ย หมด หมดแล้ว หมดทุกอย่าง
เนี่ยตัดอยู่ครับ อืมชกจน
เฮ้ย อ้าวล้ม
ชกจนมือเจ็บเลยอะ
เราต้องออกตามหาหมู พิกกี้
กับมิสเตอร์ชิคเก้น
เหรอ
มิสเตอร์ชิคเก้น
แล้วก็มิสเตอร์ขาวด้วย
ซึ่ง
หายากมาก มิสเตอร์ฮีโร่บายก็หาไม่เจอทำเมื่อไหร่ เฮ้ย นี่มัน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่มัน <laughs> นี่มันตกน้ำ ไม่ตาย
นี่มาตกน้ำ เอาดาบไปเพื่อ
เสียงแกะ เสียงหมา เสียงหมาเยอะ มีแต่หมากับแกะแถวนี้ มิสเตอร์พิกอยู่ไหน
เนี่ย
พิกกี้
มิสเตอร์พิกกี้หาไม่เจอ
พิกกี้น้อยแสนคอยใจอยู่ไหน
หาไม่เจอเลย
โอ้ย เราเจอแต่ป่าไม้อันกว้างใหญ่
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
โอ้ my god แร่เต็ม
โอ้ my god Mister Chicken เออเอาไข่ให้เราด้วยโอ้โหสวัสดี
เลย
Mister Chicken เอาไข่
นี่มัน แร่เราเจอแร่แล้ว
เก็บเดี๋ยวขอเดี๋ยวเอาอาหารไปให้ Mister Chicken สวัสดี
ทีพีมาหน่อย
เอาดาบกินดาบไปกินดาบไปกิน
เอาที่ขุดมาด้วยอะ
อืม อืมมันกำลัง สู้กับ Mister Chicken
ขาวที่ขุดด้วยนะ
ซึ่ง นะคะไปสองอัน
เด็ก ครับว่าผมเจอดีอะ ผมเจอโค
เอา
ผมเจอแล้ว
เราจะมีไฟแล้ว แป๊บนึงอ่ะ
เราหิวแล้ว
เดี๋ยวค้าก่อนนะ
เฮ้ยโกโก้คันเจอแล้ว โหโกโก้คันเต็มเลยเว้ย เดี๋ยวเซตโกโก้คัน มามาโกโก้คัน มาโกโก้คันฉัน เราโกโก้คันไปทำไงต่อล่ะ ก็ใช้นมด้วยเว้ย หิวก็หิวเลยเนี่ยตายเลย
เอา เนื้อเดี๋ยวไปช่วย
ตัดไม้กันว่ะ
เอาเอาไม้มาเยอะเลยเอาอาหารไปด้วย
เร็วๆมาเลยเลยที่พี่มาแล้ว จะตายแล้ว
ที พี M A D Z
มาแล้ววันนี้ครับ
เนี่ย ว่าตกแมปครับ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเอามาเอามาเลยเอามือจะจะกิน